ครับวันนี้เราก็หาเห็ดต่อนะครับ นี่นะครับ เราก็ไปเจอเห็ดผึ้งขมนะครับโอ้ ดูนะครับ ใหญ่มากๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้พี่ปลูกเก็บนะครับ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะครับ ครับแม่จ๋าก็เก็บอยู่ฝั่งนู้นนะครับ กำลังช่วยกันเก็บอยู่นะครับโอ้ด้านในดอกใหญ่มากนะครับ ดูครับ อืม
เอาเอา
โอ้โหเต็มเลยนะครับฝั่งนู้นก็มีนะครับ
พี่พลอยเอา
ตอนนี้เราเจอเห็ดขมหมู่ใหญ่เลยนะครับ
เฮ็ดอันนี้พ่อตัดก็ได้ดอกกู
นะครับกำลังให้แม่จ๋าเก็บฝั่งนี้นะครับพี่ปุกเก็บฝั่งนี้นะครับ ดูนะครับพี่ปุกยกมาเป็นก้อนเลยนะครับ ดูฝั่งนี้ก็มีนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็มีนะครับ นี่นะครับ ด้านในครับ
มา
นี่นะครับ เดี๋ยวกำลังจะให้น้องพลอยนะครับ นี่นะครับ เราจะเดินหาเห็ดกันต่อนะครับ นี่เราก็มาเจอเห็ดขมนี่แล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นหมู่เล็กๆนะครับไม่ใช่หมู่ใหญ่นะครับ ให้พี่ปุกเก็บนะครับ เก็บเรียบร้อยใส่ถุงแล้วนะครับ เราจะไปหากันต่อนะครับ นี่เราก็มาเจออีกแล้วนะครับ ดอกสมบูรณ์มากๆนะครับ เรากำลังจะเก็บแล้วนะครับ นี่นะครับ หมูนี่มีแค่สองดอกเองนะครับ นี่นะครับ มีหลายสีเลยนะเห็ดนะครับ ดูครับเทียบกับดอกสีนี้นะครับสีนี้จะเป็นสีออกม่วงๆนะครับ นะครับ เราก็มาเจอเห็ดผึ้งขมอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บกองก่อนนะครับ นะครับ พี่พลอยช่วยเก็บกองนะครับ นั่นนะครับเก็บมา ข้างใน ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ผมจะเข้าลำบากนะครับ เราขอเก็บเห็ดแป๊บนึงนะครับ นี่ครับสำหรับหมูนี้ก็ได้จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะให้น้องพลอยเก็บเขา ไว้ในถุงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสวัสดีครับ